ใครวะ
แล้วทำไมพี่ต้องใส่ทั้งหมวกทั้งหน้ากากอะพี่
เขาเคยใส่ใจแล้วมันเจ็บไงครับ
เหรอพี่ เหรอพี่กึม
ว่าไง
ไม่พี่ต้องใส่หมวกหน้ากากพี่
พี่เกตเบอร์อะไรวะเบอร์พี่เกตเบอร์อะไรวะ
อันอันนี้หน้าแตกนะเขาไม่ได้ใส่นะอันนี้หน้าแตกนะ
อ้าว
อันนี้หน้าแตกนะ
<laughs>
อันนี้ไม่เนียนนะเนี่ย
อะไร
ไอ้เหี้ยแม่งกู
คุยกับใครอะ
โทษพี่หมูครับ
กูติดอยู่ตู้แช่ไอ้เหี้ยเอ้ย
อันนี้เขินนะเนี่ยอันนี้เขินนะเนี่ย
ไม่ได้เล่น
คุยคุยกับใครอะ
ไอเวลเขินนะเนี่ย
คุยกับใครอะ
ใช่ปะ เออหน้าแตกนะเนี่ย
คนอะไรแพร่มคนเดียว มันลืมผมอะพี่
ไม่จะบอกเล่าปะวะเสือกเข้าหูหมาปะวะเอาจริง
เฮ้ยกูอมติดคอพี่โทษที
เออ เออสวัสดีครับผมผมมาหาแก๊งเข้าอะครับมีมีแก๊งมีสล็อตไหมครับแถวเนี้ยสวัสดีครับมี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 สล็อตให้เข้าแก๊งไหมครับพอดีว่าผมแบบโดนเดมอนเฮดทิ้งแล้วครับมีมีให้เข้าไหมครับ
ใครยิงวะ
ไม่มันถามว่ามีไหมมันก็มีนะครับ
เราต้องรอใช่ไหมครับ
แต่ยี ใช่ครับใช่ใช่เสียงคุ้นๆนั่นเนี่ยครับ
โอ้โห อ๋อพอดีว่าผมโดนทิ้งมาแล้วครับไอ้ตั้มมันทิ้งผมมาละ
มันจะมันจะทิ้งได้ไงมันไม่ทิ้งหรอกน้องรักพี่รักกันเลยไม่ใช่หรอ
ผมมันทิ้งแล้วครับมันหายไปอยู่กับหญิงหมดแล้วครับหลายวันเนี้ย
อ๋อ ใช่หรอ
ใช่ครับเห็นคนในแก๊งบอกมาว่ามันติดหญิงมากกว่าติดแก๊งละ
เอางี้ครับ ไปออกแก๊งแล้วไม่มีบัตรแก๊งแล้วเรามาคุยกันดีกว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
แน่ แบบ
โหลพี่แกพี่พี่แจ๊คเอาแก๊ง
เนี่ยมันทิ้งผมไปหลายวันแล้วครับช่วงเนี้ย
อืมช่วงนี้น้องอาจจะติดธุระเดี๋ยวน้องก็มา
ไม่หรอกครับมันติดหญิงครับไม่ทำฟันอะไรขนาดนั้นทุกวันนะคนอะไรไปทำฟันทุกวันเลย
คือน้องเป็นคนไอ้นี่มันฟันมันหักครับฟันมันแตกแต่เด็ก
<laughs>
ต้องไปทำ
แย่นะครับแบบเนี้ยแย่เลยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
เราเดี๋ยวพอเข้าแก๊งเสร็จเดี๋ยวไปตีดับเบิลเฮดต่อเลยโอเคไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ไหวชิวเลยไหมไหวชิวเลยไหม
เดี๋ยวเลยครับอย่างนั้น ชิวๆเลยครับชิวๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ตัวอุ้มมาอีกตัวหนึ่ง
ดีเลยครับเดี๋ยวเลือกรถให้เป็นพิเศษครับ
แล้วแบบถ้าถ้าไปแล้วมีโปรโมชั่นอะไรให้ไหมครับเนี่ยมีแบบมีให้สูบไหมครับ
เดี๋ยว รอบหน้าอาจจะมีรถ อาร์ ห้าสิบ เข้ามาเดี๋ยวประมูลให้ครับ
ฮะ ฮะ
สนใจไหมครับ มันจะประมูลรถ อาร์ ห้าสิบ อยู่ครับหานายหานายขับครับ
โอ้ย
รถมันเลือกนายดีครับ เดี๋ยวก็มาแล้วนะครับเดือนหน้านะครับจะประมูล
อันนี้ตอนติรู้อนาคตเหรอครับเนี่ยอันนี้ผู้รู้อนาคตใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
รถมันเลือกนายไม่รู้ว่านายมัน
แม่นซะด้วยหมอดูคนนี้
แม่นไหมครับอันนี้แม่นไหมเนี่ย
แม่นครับแม่น
ทำนายทำนายไว้แม่นไหม
ก็พอได้ครับ คนคนนั้นก็ เดี๋ยวก็รู้เองครับว่าจะเป็นใครครับถ้าได้ อาร์ ห้าสิบ มาแล้ว เจ้าของคนนั้นจะเป็นใครไม่รู้ครับ แต่ตอนนั้นก็น่าจะใส่สูทดำแล้ว
จริงครับเพราะผมโดนทิ้งไงมันมันหายไปแบบหลายวันละไม่ไม่
แต่จริงๆชุดขาวมันไม่เหมาะนะมันเหมาะกับชุดดำนะไออนาคตที่ทำนายอ่ะ
ไม่เอาเลยอ่ะมันไม่เอาเลยอ่ะ ใช่ครับวันนั้นแบบเห็นบอกมามันลงมาล้างอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าสุดท้ายก็หายไปอยู่ดีอ่ะ
ถูกถูก
ขอขอข้าวกินหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ แต่ผมกินแล้วนะกินต่อไหม
อ๋อ
หลบพี่กึ่มพี่ไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินเลย
โอ้โห
เลขอะไรครับ
พี่ต้องมาขอหน่อยพี่
ใช่ไม่มีเลยอะ
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งครับ
ช่วงนี้จนเนี่ย
โอ้กินต่อไอผมแหอร่อยนะครับ
นะครับ <laughs>
ก็ก็ไม่เป็นไรครับกินของเหลือมันก็อร่อยอยู่แล้วแหละ เคยกินป่ะครับเคยกินของเหลือไหม
โอเคครับ
ธรรมดาคนเราไม่ต้องเคยกินหมดแหละใช่ไหม
ถูกครับ กินต่อใครได้หมดแหละครับ
ใช่ครับพี่บ่อยอยู่ครับ
เพราะมันของใหม่ของเราเสมอครับ ถึงจะเป็นของเหลือของใคร
ใช่ เก่าใครใหม่เราไง
ถูกต้องครับ
ถูกครับพี่
ผู้หญิงไม่ใช่ของเล่นนะพูดไปงั้นอะจริงป่ะ
ใช่ครับพี่
เออเราต้องให้เกียรติเขาน้อย
ถูกครับพี่
เอ๊ะเดี๋ยวนะไอ้นี่คุ้นๆมาเหมือนกูเจอใน TikTok
<laughs> แล้วถ้าผมไปแบบผมขอสูบปืนกระบอกได้ไหมครับ
เอออะ ได้ครับไม่มีปัญหาครับผม
โอ้โห ไอ้ตั้มนี่แบบปฏิเสธผมอย่างเดียวนะผมแค่พูดเรื่องปืนอะ
ผมได้หมดเลยครับ มีอยู่ในตู้ครับพร้อมขึ้นให้เลยครับ ปืนมันก็เลือกนายรถมันก็เลือกนายแต่นายคนนั้นไม่รู้มันจะมาตอนไหนไง
<laughs> โอ้โห
เฮ้ยน้อง เฮ้ยไปเรียกผู้หญิงชุดแดงตรงนู้นให้หน่อยผมที่ใส่นั่นน่ะเรียกให้พี่ด่วนเลย ผมมีน้องสาวมาแนะนำครับ
ครับได้เลยครับ
น้องคนนี้นิสัยดี
ผู้หญิงเหรอครับ
ชอบใช่ครับเป็นผู้หญิง ผมอยากให้น้องน้องผมอยากให้น้องสาวผมเจอคนดีๆครับ
พี่ต๊อดสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปไหนมานี่ก่อน
พี่ต๊อดสนใจแลมโบไหมพี่
แลมโบเหรอขายเท่าไหร่อ่ะ พี่พี่ว่าจะรอประมูล
หมึก
อา ห้าสิบ อยู่เนี่ย
ใช่หรออาห้าสิบมาหรอ
ใช่ใช่ใช่เดือนหน้าเดือนหน้า ไม่รู้มามาหรือเปล่าแต่ถ้ามาว่าจะล็อกให้นะ
เนี่ยหมึกหมึกมาโฆษณาแลมโบอยู่ลูกรัก
ครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปฟังด้วยกันไหมครับเราไปฟังก่อนแป๊บนึงกันนะ
เขาชวนกูหรือเปล่าวะแต่แต่กูว่าไปกูเสือกอะกูเสือกหมดอะกูเสือกไม่สนอะ
ใช่ครับรถประมูลส่วนตัว เนี่ยแต่เรื่องเนี้ยมันไม่ใช่ว่าผมแบบ แบบคิดแล้วพูดขึ้นมาเองนะผมก็ปรึกษาพี่ต๊อดปรึกษาใครหลายคนด้วย
วิช
อันนี้ก็สามสี่เป็นพระเอกของงานอ่ะพี่จริงๆเอ้ยนะลองไปขับดูก่อนได้
หกร้อยห้าสิบหรอ
ใช่ครับพี่หกร้อยห้าสิบ
ต้องรอตัวพี่ปื๊ดมาเลยอะถ้าหกร้อยห้าสิบเพราะที่ตั้งตั้งไว้น่าจะน่าจะแบบ
ฮะ ขายเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยอะไรเงี้ย
หูกูหนวกเมื่อวานเมื่อกี้
น่าจะได้ถ้าห้าร้อย
โอ้โห
ขายเท่าไหร่นะ
สี่ร้อยห้าสิบห้า
เอาเอา
สูงด้วย
ร้อยอะไรเงี้ย
เอาเอาเอาบีสนใจ
หกร้อยห้าสิบแล้วกันพี่เอางี้ห้าร้อยมาก่อนอีกร้อยห้าสิบอีกร้อยห้าสิบค่อยมาทีหลังพี่โจโฉ
สนใจไอแปดไหมครับ คุณโฉสนใจไอแปดไหม เอาไอแปดไหมครับ ห้าร้อยพอสี่ร้อยสี่
เอาไอแบกขายขาย
ไอ้
ร้อยพอ
ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แปลขายไปแล้วไม่ใช่เหรอครับพี่เลิฟ
ขายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปซื้อขึ้นสามร้อยมาขายสี่ร้อยไง
<laughs> โคตรหมออ่ะ
หกร้อยห้าสิบกูไปเอาคันนู้นดีกว่าเนี่ยถ้าถ้าถ้าหก
ถ้าคุยกับพี่ปื๊ดก็ก็น่าจะง่ายเหมือนกันนะพี่
ต้อง
ร้อยห้าสิบ
ปื๊ดน่าจะ
รอพี่ฟื้นใช
ถ้าเกิดหกร้อยห้าสิบพี่ปื๊ด่ก็ก็อาจจะเอา
โอ้แลมโบด้วยไอ้เหี้ย
ถ้าหกร้อยห้าสิบกูไปเอาคันนู้นดีกว่าเนี่ยถ้าหกร้อย
นะถ้าเกิดแลมโบนะ
ครับพี่
ห้าสิบกูไปเอาคันนู้น
ผมว่าพี่
คือคือ
ดีกว่า
ปื๊ดมีมีสิทธิ์จะเอา
ผมผมเข้าใจว่าว่าว่ามันเป็นเงินก้อนที่มันเยอะ
อันนี้รวยกว่ากูละ
คือถ้าเกิดว่าสมมติพี่ให้มาก่อนห้าร้อยแล้วอีกร้อยห้าสิบอีกรอบกระชารอบหน้าอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเลยพี่
อ่า
อ่าฮะอันนี้เหลี่ยม
โคตรเท่อะดูดิ
อย่าอย่าถ้าถ้าพูดแบบนี้เหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้จักพี่ปื๊ดดีอ่ะ
อันนี้รู้ เอออย่าถ้า ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็ก็ก็น่าจะได้แล้วแหละถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไม่คือคือถ้าเกิดว่าสมมติผมเอาก้อนใหญ่ถ้าเกิดผมเอาก้อนใหญ่มาเลยอ่ะมันจะกลายเป็นว่า
อ๋อ
แก๊งแก๊งแก๊งทางเนี่ยคุณโยเมะมันจะลำบากแทนไง
หาแกงเข้าครับหาแกงเข้าครับหาแกง
ลำบากใช่ไหม
ไม่ไม่ต้อง
แจ็
เข้าครับ
ห่วงครับ
คกี้แจ็คกี้ไกนัง
พอดีว่าผมโดนตั้มทิ้งมา
แต่พี่มีแต่แต่มี อาร์ห้าสิบอะรอประมูลนึงว่ารถมันเลือกนาย
เอาอันนี้ spoil ล่วงหน้าเลยเหรอ
อืม
อ๋อเปล่าครับเอาครับ
เดี๋ยวรอรอพี่ปื๊ดได้ไหม
ก็นั่นแหละเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นพี่ปื๊ดน่าจะเอาอ่ะถ้า
รอรอได้ครับรอได้เบอร์
เท่าไหร่นะมึงพูดให้พี่ฟังดังๆนิดเท่าไหร่นะ
เบอร์ผมหกสามหกร้อยห้าสิบพี่
โอ้โห
อาสามสี่ผมได้ยินว่าพี่ตอนก็จะขายเหมือนกันนะ
ที่ขายเจ็ดร้อย
เขาจะทิ้งเราไงตั้มมันทิ้งเราแล้วไง
นั่น ก็แพงไปอีก
ไม่รู้แหละต้องแพงไว้ก่อน แล้วส่วนตัวแล้วเอาไปขายต่อมันใช่เล่นคุ้มแล้วก็ไปขายต่อ
มันไม่รักเราไงไอ้เหี้ยตั้มอ่ะ
มีคนซื้ออยู่แล้วแกล้งไม่อะไรอ่ะ
มันอยากได้แค่อยากได้เราแค่ชั่วคราวอ่ะไอ้เหี้ย
ถูกไหมล่ะ
อยากได้เราแค่มาใช้แรงงานตอนตีอ่ะไอ้เหี้ย
เราคิดว่าเรามีแล้วมันก็ต้องมีคนที่มีกว่าเราอีก
ก็คือผมไม่รู้แล้วว่าว่ารถมันจะมาอีกทีเมื่อไหร่แต่คือตอนนี้แก๊งผมมันมันแย่ละใช้คำว่ามันแย่ดีกว่าผมเลยจำเป็นที่ต้องปล่อยมันจริง
หวยทุเรศ เหี้ยขยะ สวะ สะถุน
เดี๋ยวพี่ปื๊ดมาเดี๋ยวบอกให้เอาไปก่อนห้าร้อย
ๆได้ครับ
เลิก
แล้วก็อีกร้อยห้าสิบก็คือกาชาหน้าใช่ไหม
เอาเอา เบิก
ใช่ครับแบบนั้นได้แบบนั้นได้ไม่มีปัญหาครับพี่ต๊อด
เอากับเอากับพี่ก็ได้ก่อนเลยนะสี่ร้อย เดี๋ยวพี่ไปขายเขาเอง
อ่ะ นั่น หมออีกแล้ว
ไอโฉบอกว่าไอ้ที่นี่มึงหมอมึงเลิกพูด
ผมไปก่อนนะเดี๋ยวผมไปไปขับรถกระเช้า
ขับอะไรวิชั่นเหรอ
คุณคุณโจกับคุณยูเมะจะจะลองจะลองขับไหมใช่ก็
ซื้อ
ก็ชา
คงต้องขับ
อะไรกัน
พี่ไม่แน่ใจเลยครับน่าจะปีใหม่เลยมั้งถ้าถ้าถ้ามาไม่ผิดก็
วิชั่นไปก่อนนะ ลองขับไหมลองลองขับดูไหมครับ ขับไหม
โหทำนายอนาคตเก่งจังนะครับเนี่ยคนเนี้ย
น่าจะปีใหม่
รู้รู้ได้ไงครับเนี่ยอันนี้คุณรู้ได้ไงครับ
อ๋อ
ไม่
เนี่ย
ใช่เหรอครับ
พูดลอย
ไม่อันนี้พูดตรงๆนะตั้งแต่กาชาที่แล้วแล้วพี่ต๊อดหลอกตลอดพี่ต๊อดบอกว่าเอ้ยรอบนี้ต้องอัดเยอะๆนะไม่งั้นกาชา
อ๋อ
เออ
มาปีใหม่นะสุดท้ายสองเดือนมาตลอด
จำได้เลยตอนตอน ตอนพี่พี่ตอนบอกรอบนั้น
พี่ก็
ขอขอลอง
อ่ะ
ไม่รู้
ขับเลยนะ
บอกอ๋อเจออีก
พี่
เอาเร็วเร็วเลย
ทีสิ้นปีเลยโอ้
โอ้โห
นั่นแหละกูโดนไปแล้วหนึ่งหนึ่งที
เหมือนหลอกให้อัดอะเหมือนหลอกให้อัดอัดกาชารอบเดียวอ่ะไม่งั้นรออีกนานอ่ะเหมือนหลอกให้
แย่ละ
พี่ก็ไม่
อัดกาชา
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่ได้เป็นคนทำหลังบ้านพี่มีหน้าที่แค่ stream
<laughs> อ๋อ
อ๋อ
ครับ
เวลากาชามาทีไรชอบบอกว่าถ้าถ้าไปเติมรอบนี้มาอีกนานนะอะไรเงี้ย
นานอีกนานกว่าจะมา
เอา
เนี่ยคำเนี้ยมาตลอดอ่ะ
แต่พี่ต๊อดถูกไหมคือนานแต่ละคนไม่เท่ากันถูกป่ะพี่
ใช่
อืมคำว่านานแต่ละคนไม่เท่ากันเนี่ย
<laughs> จำได้เลย
ก็คือไม่ก็รถก็ไม่ต้องรอก็ได้ครับเพราะว่าพี่ปื้อเขาอยากได้ยี่ห้อรถเขาไม่ได้อยากแบบ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
รู้ว่ารถ
อ๋อ
โหอยากได้ยี่ห้อ
ดีไม่ดีใช่เขาอยากได้
คือพี่ปื๊ดเขาอะชอบอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่ถามใช่ไหมล่ะแล้วแต่วัน
ยี่ห้อรถเฉย
ครับครับ
นั้นรอเดี๋ยวรอคำตอบพี่ปื๊ดอีกที ถ้าพี่ปื๊ดโอเค เรื่อง
มีคนเอาไปจ่าย
เรื่องเงินก็ให้ให้ได้
แลมโบ
ให้ได้
ใช่ถ้า
ได้ครับ
เพราะว่าต้องรอให้พี่ปื๊ดมาไง
ได้
ใช่
เพราะเรื่องเงินมันมีจ่ายอยู่แล้วอ่ะแค่รอให้
เย้โอ้โหมันแอคจังวะโอ้โห
เรื่องเงินมีจ่ายอยู่แล้ว
โอ้
เจ็ดร้อยก็
เจ็ดร้อย
ไม่ก็จ่ายจ่ายไม่หมายถึงว่าจ่ายได้ก่อนเลยไงห้าร้อยล้านอ่ะ ถ้าเขาจะเอาอ่ะถ้าพี่ปื๊ดเอาอะนะห้าร้อยล้านคือเราจ่ายได้ก่อนเลย
อันนี้พี่หมึกจะซื้อเท่าไหร่อ่ะ ขายเท่าไหร่หกร้อยห้าสิบหรอ
ใช่ใช่ใช่เขือ
โอ้ my god
ก่อนกูไม่เคยจับเงินเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยจริง
ขายไม่ก็
ถ้าขายได้จริงๆ
ห้าร้อยแล้วก็ไปยืนแถวโต๊ะบาร์อะไรเงี้ยรับอะไรเงี้ยเผื่อเป็นพันเดียวไงลองลองดูลองลอง
นี่ตัดภาพมาที่ผมนี่เบ้ง
เยอะ
จนมึงอีกอ่ะ
เออ M เดียว
ได้ครับได้เดี๋ยวรอพี่ปื๊ดมาก็เดี๋ยว
อยู่ไหนนะ
เรียกเรียกผมมานี่ก็ได้ครับหรือว่ายังไงก็ได้
โอเคครับ
มีหนึ่ง M หาซื้อรถประมูลครับมีหนึ่ง M หาซื้อรถประมูลครับ
แล้วคน
มากนะครับ
หาซื้อรถประมูล
คน เทรดบ้านอยู่ไหม
นี่มามาพี่ผมมีกุญแจ
เนี่ย
ดอก
นี่แหละคนนี้แหละ
หาวางดาวครับหาวางดาวครับหนึ่ง M ครับ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูตามอันนี้ก่อนตามคน
เออครับแจ็คกี้ครับแจ็คกี้ครับแจ็คกี้ครับ
เทรดบ้าน
เงินน้อยแม่งไม่มีคนมองเลยว่ะมีแต่คนมืนว่ะ
แจ็คกี้ครับแจ็คกี้ครับถอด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 หน้ากากครับถอดหน้ากากหน่อยครับ
เดียว มันทำไมครับทำไม
ถอดถอดหน้ากากหน่อยครับ
สุลต่านมึง
มีมีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ก็อยากเห็นหน้าไงอยากเห็นหน้าเฉยๆถอดถอดหน้ากาก
อ๋อ เอาเห็นไปแล้วไงครับวันนั้นไงที่เวทีไง
ไม่เอาก็ก็อยากเห็นวันเนี้ย
น้อง
เวทีอีกรอบนึงเราตีกันเลยอะก็อยากเห็นหน้าอีกได้ไหม
โอ้
แบบว่าขอแบบตังค์ติดตัวหน่อยได้ไหมล่ะแบบผมมีอยู่เก้าแสนเองแหมขายรถหกร้อยห้าสิบล้านเนี่ยโอ้โห
อ่าโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดขายออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แจ็คกี้มีครบล้านเลย
โอ้โหแสนเดียว
เออเองไม่คิดว่าควรเลยเนี่ยน้องหรือว่าแบบเอา
ขอเห็นหน้าหน่อยได้ไหมล่ะ
ไม่มีอะไรแพง
ไม่อยากรู้ว่ามีมีอะไรกับหยินหยางที่เมื่อวานเห็น
อะไรนะครับ
เทียสไปอะ
มาไม่มีนะ ไม่ได้เรียกนะ ผิดคนหรือเปล่า ไม่มีนะ
อ๋อขอโทษขอโทษ
ไม่มีนะ
ขอโทษครับขอโทษ
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ โดนไอ้เฮียตั้มปั่นหรือโดนคิงปั่นละ
ผมผมผมกับเขาไม่ไม่ได้เป็นอะไรนะเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกัน
ผมไม่ได้ถามผมไม่
ยินหยาง
ผมไม่ได้รู้อะไรเลย
ยินนี่หน่อย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโดนปั่นอีกอะ
ลาลาลาสุดโดนไปสี่แสน
เนี่ย มีมีคนมาถามมึงเนี่ยฮัลโหลแจ็คมานี่ก่อน
ปวดหัว
มีมีเมื่อกี้ใครไม่รู้มาถามมึงถามว่าเออแบบเราสองคนจะเป็นอะไรกันก็บอกเป็นเพื่อนกัน
อ่ะฮะ
เออ
ไปถึงหญิงกับมือกะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เขาถามจริงไหมเนี่ย
รอให้พี่ปื๊ดมา
ถามเขาถามเขาถาม
ค่อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะไอ้สัตว์ จะผาปั่นกูอีกแล้ว
โอ้โห มากันให้ว่อนนะ
นี่เขาจะมีเรื่องกันหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้รู้จักกันหรือเปล่าครับเนี่ยคุณ
เขาได้
แจ็คกับคุณหญิงนะครับรู้รู้จักกันไหมครับ
ก็
พี่ต๊อดไม่รู้เลยเหรอครับว่าแบบ
ไม่ไม่รู้ครับ แล้วแต่ฝั่งเขาครับไม่รู้เลย
แล้วแต่เขาเหมือนกันค่ะไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เอ้าเป็นกันเปล่า
ไว้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยว
สำหรับหยินนะรู้จักนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะรู้จักหยินหรือเปล่า
เดี๋ยวทักไปบอกอีกที
เบอร์หกศูนย์สองศูนย์ครับ
ไม่รู้เลยครับใคร
อาจจะไม่รู้จักเขาในในในร่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
คุณแจ็คก็ลองถอดหน้ากากคุยหน่อยได้ไหมล่ะเออเขาหากันจะใส่หน้ากากกันเลย
มันบอกว่ามาหาแก๊งอยู่แต่มันบอกอาห้าสิบจะมา
ตรงนี้เขาขายยังอ่ะ
อืม ไม่
เราซื้อหมดแล้วเราขาย
มันมันยังไม่ถึงสิบวันเลย
แต่ผมรอนะคือนิ้วโป้งอยู่เอสสองมือเมื่อยแล้วถอดไปทีได้ไหม
บ้านข้าง
เลขแปด
คนเยอะครับคนเยอะ
เขาเขาน่าจะไม่อยากคุยกับหยินแล้วแหละหมึก
ไดมอนด์เฮดแล้วก็หลังนี้แล้วก็รอของ
หลังเท่าไหร่
มะนาว
ไม่น้องฟาวเอ้ยไม่ใช่
ทำไมโทษแต่คนอื่นนะครับทำไมไม่โทษตัวเองบ้าง
เลขอะไรนะ
อ้าว
เปล่าไม่มีลูก
ทำไมอ่ะแล้วทำไมหยินต้องโทษตัวเองอ่ะ
มะนาวหลังเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอถ้าบ้านแก๊งเข้ามาเดี๋ยวพี่ขาย
เห็นไหมเห็นไหมเขาวิ่งหนีหยินอีกแล้ว
โอ้เอางี้เลยเหรอพี่เอางี้เลยเหรอผมถ้าถ้าบ้านแก๊งมาเขาน่าจะเอาบ้านแก๊งกันหมดแล้ว
ถ้าถ้าพี่ขายอ่ะไม่เกินสามสิบแบบพี่ปืนรับอยู่แล้ว
แก๊งซ่ามากรับคนสูบไหมครับ ขอปืนบวกสี่ครับ ขอปืนบวกสี่กับมีดก็พอครับสองอย่างเดี๋ยวอุ้มให้เต็มที่เลยครับแต่ผมจะอุ้มแบบสุดชีวิตเลย
คุณยูเมียครับ อันนี้ขอโทษนะครับถามได้ไหม
ได้ได้ได้
อัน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 นี้แบบคลองหมู่บ้านนี่หมดเลยเหรอไอ้ไอ้บ้านหลังนั้นประชาชนก็ซื้อหมดแล้วเหรอคุณโจ
พี่ ปืนตั้งใจ อ๋อ ไม่แน่ใจอ่ะแต่พี่ปืนเขา
กู ตรงๆอะ
แล้วฮิโรชิอะครับ
ตั้งใจจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ฮิโร
ฮิโรชิก็บอกเขาอยู่ว่าถ้าวันไหนเขาจะขายนี่ก็รอซื้ออยู่ บอกจากมะนาวไปแล้วด้วยเหมือนกัน ใช่
แม่กูว่าเขาจะอันดับผิดแล้วแหละคุณเจนอ่ะ <laughs> กูอยู่นี่ดีกว่า
ไม่ของพี่ต๊อดก็มีสมบัติไงสมบัติเยอะไง
ใช่
ตั้งแต่เป็นเศรษฐีก็ลืมคนนี้เลยใช่ไหมล่ะตั้งแต่คุณเป็นเศรษฐี
ไม่หรอกพี่ต๊อดก็มีลูกหลานเยอะไงเลยต้องใช้เงินเยอะไง
ใช่ไหม
อะไรก่อน
ใช่สิเรามันเล้าเก่าที่เล้าไก่ไง
ไม่ใช่
จริงไอ้มึกอ่ะมึกไปไหนอะอ๋อมันเป็นคุยกับแก๊งว่ามันขายไหมนะขายอยู่แล้วแหละไม่งั้นไม่มาหรอกเดือดร้อนเงินเป็นฟูแก๊งมัน
นี่ไงตามมานะนี่พี่เชมปะ
พี่ปื๊ดอยู่ในเมืองไหมอะ
พี่มาร์ท
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
พี่เชม พี่เชมอยู่ไหมฮัลโหล
ดีครับเสี่ย
ดีไหม
เกิดอยู่ก็น่าจะได้ซื้ออ่ะ
กว่าตั้มจะตื่นอ่ะแจ็คก็ไปกับแก๊งอื่นแล้วอะครับพี่รับส่วนสูบไหมครับ
รับครับรับครับเอาเอาปืนกี่บอก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่ฮัลโหล
ปืนแบบบวกสี่บอกเดียวครับ
บอกสามได้ไหม
บวกสามก็ได้ครับพี่
อยู่ไหมอยู่ยอดทีนึง
เดี๋ยวให้ตังค์ไปตี
ว้า
เดี๋ยวหนูให้พี่ไปเอากุญแจรถได้กุญแจบ้าน
ให้ตังค์ไปตี
เชมโหลโหลโหล
ว่าไงนะพี่
ปืนปืนมีกี่กระบอกเหรอครับในแก๊งถามได้ไหม
ใช่ครับพี่
ถึงสิบ
โอเคแป๊บนึงนะ
โอ้
ไม่ถึงครับไม่ถึง
เดี๋ยวพี่ไปเอากุญแจบ้านจากกากินัง
ไม่ได้ขึ้นแล้วครับ ซื้อซื้อเข้าตู้หมดใช่
ขอให้พูดเลข
คือเอาเงี้ย
ไอ้อันนี้เลยจริงป่ะไอ้บัส
ขึ้นครับแบบ
บัส
ตอนนี้เพื่อนผมรวยจริงพี่มันมัน
ไอ้เหี้ยชอนดี้โอ้โหมึงยังติดพนันอยู่เลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวเขา
มันเล่นกับลุงไงที่จำได้ตอนมันเล่นกับลุงอ่ะ
เดี๋ยวเขาดัน
ดูดิมันเล่นพนันจนสภาพมันเซอร์หมดแล้วดูดิ
นี่แหละตัวนี้เลยตัวนี้เลยเล่นที่นู่นมันก็รวยพี่ที่นู่นมันโคตรรวยอ่ะพี่แจ๊ค
เท่าไหร่มีเท่าไหร่
มันเป็นร้อย M อ่ะ
ที่นี่มีเท่าไหร่
เราอะไรวะ
ว่าเขา
ที่นี่อะที่นี่อะ
อย่างเดียวเลยเขาบอกว่าอาวุธผมแบบเยอะ
เอาให้พี่ยี่สิบได้ไหมล่ะ
โอ้โห
วัดใจอ่ะวัดใจอ่ะอะไรปะ
ที่สุดแล้วใน
อ่ะเดี๋ยวไปกดไปเดี๋ยวกดตังค์ไปไปกดตังค์ไป
คุณว่ายี่สิบบาทที่ไหนได้ยี่สิบล้าน
กล้าให้จริงป่ะผมกล้าให้จริงป่ะ
ให้เลข
มึงให้กูยี่สิบอยู่แล้วไอ้เหี้ยคุย
เลข
บัสบัสบอกเลขไปบัสบอกเลขไป
บัตรเลขเพื่อน
เลขเก้าสี่ศูนย์
เอาไปบัตรเอางี้ไปกินขนมเอาไปร้านเดียว
อะไรอย่างงี้มา
เรากินขนมร้านนึงใช่ไหม
เฮ้ยดีเฮีย
เอาดีๆบัสเอาดีๆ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 บัส
จริงพี่ไม่ให้ผมร้านเดียวพี่เจ้านี่
เอาดีๆ เอาดี
เจ้านี่มึงเอาคืนปะเนี่ย มึงเอาคืนปะเนี่ย
ๆมาน้องมา
เอาดีๆมึงให้กูจริงหรือให้กูเล่นเนี่ย
พี่ขอทุนไปตั้งตัวบาคาร่า FiveM ได้ไหมล่ะ
หมดหมดโอกาสแล้วพี่หมดโอกาสแล้วพี่
อ่ะโอเค
เก็บก่อนเลยขออนุญาตเก็บ
ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ย
เออครับแจ็คกี้ครับแจ็คกี้ครับเมื่อเมื่อไหร่ครับเนี่ยผมรอนานแล้วเนี่ย
เนี่ยครับคนนี้เขาให้ผมเปิดหน้ากากเขาให้ผม FiveM เนี่ยเนี่ย
เอาดิ
ใช่เนี่ย
ห้าล้านเลยเหรอ
ใช่เขามี
พี่หม่ำ
เขามี แปดสิบเก้า เอ็ม ครับเขามี แปดสิบเก้า เอ็ม เนี่ย
เขานั่งเหรอ
เก้าสี่ศูนย์เพื่อนมึงให้กูห้าแสนหรอ
ฮัลโหลครับแจ็คกี้แจ็คกี้
สวยเพื่อนตัว
ไม่ใช่คนดังครับไม่ใช่คนดังครับไม่ใช่คนดังครับ
ไปบัตรรู้หม่ำโอเวอร์ไหมครับรู้จักไหม
เอาให้เขาให้เขาให้ล้านห้าเลยเนี่ย
รู้จักครับรู้จัก รู้จัก
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ล่าสุดเนี่ย
เจ็ดห้าสี่บัตรเจ็ดห้าสี่
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ไม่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 นะ
เป็นไงบ้างครับโอเคอยู่ใช่ไหมเห็นข่าวอยู่แบบ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเรื่องให้พูดเรื่องนี้ขอบคุณครับเลย
อ่า
คือพี่ซื้อมาในราคา
ตัวตัว
แต่ผมไม่รู้ว่าคือคุยอย่างเงี้ยมันดูไม่ค่อยน่าตื่นเต้นแจ็คถอดหน้ากากได้ไหม
เขาจะเป็นอะไรกับหน้ากากผมครับเนี่ย
ขอขอขอถ่ายรูปไปหน่อยได้ไหม
เราเราก็เจอที่เวทีแล้วไง
กระเป๋าแล้ว
ทีเนี้ยพี่ให้เขาไปก่อนร้อย
โอ้ก็อยากถ่ายอีกไงแต่คือที่ด่าในตอนที่ด่าเป็นงั้นนะ
โอ้ยโอ้ยผมไม่ได้คิดอะไรครับไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไรชิว
ครับ
แต่ทำไมผมมาคิดนี่
ๆอ่ะ
ผมใส่ผมใส่กันพังอ่ะพี่ใส่กันพังอ่ะ
ก็นัดเขาบอกว่าหลัง